สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับผมผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทุกท่านผมโดมไรเดอร์นะครับผู้ก่อตั้งเพจขอเถอะครับ ก็หลายคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตมาใช้เวลาแจ้งให้ทราบว่าพรุ่งนี้นะครับเวลา 8:30 ถึงเที่ยงเราได้รวบรวมสำนวนสำเนานะครับในเอกสารในการฟ้องร้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำสั่งของบชน.ที่เป็นคำสั่งโดยมิชอบที่ทำให้ประชาชนผู้ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยได้รับผลกระทบและเดือดร้อนกันในวงกว้างโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับโดยเรามีโต้โผหลักในครั้งนี้นะครับก็คือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโดยพี่อัจฉริยะและทีมงานนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาในครั้งนี้ด้วยนะครับผมว่าท่านให้เวลาแล้วก็ให้ความกรุณาในการช่วยเหลือแล้วก็เตรียมคำสั่งเตรียมคำร้องเตรียมคำฟ้องมีทีมทนายที่เป็นมืออาชีพมากๆซึ่งเราค่อนข้างเชื่อมั่นเหลือเกินว่านะครับศาลท่านจะมีความเห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนจากคำสั่งของบชน.ในครั้งนี้นั่นเองนะครับก็พรุ่งนี้ 8:30 ถึงเที่ยงที่ศาลปกครองนะครับศาลปกครองเนี่ยก็คือตึกแรกเลยนะครับของ ศูนย์ราชการกรุงเทพนะครับที่ถนนแจ้งวัฒนะนั่นเองนะครับเมื่อเข้าไปในศูนย์ราชการแล้วเนี่ยเป็นตึกแรกทางขวามือนะครับจะเห็นเลยไม่ต้องห่วงนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยเตรียมตัวต้อนรับนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็แล้วแต่ที่ท่านจะไปนะครับมีห้องประชุมจัดเตรียมไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะบรรยายเรื่องเกี่ยวกับพรบจราจรทางบกนะครับที่มีข้อมูลหรือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำสั่งฉบับนี้รวมไปถึงขั้นการอธิบายเรื่องขั้นตอนของศาลปกครองนะครับ ซึ่ง ถามหลายๆคนถามมานะครับว่าทำไมเราต้องไปฟ้องที่ศาลปกครองทำไมเราไม่ไปหน่วยงานอื่นกันนะครับตอบตรงนี้เลยนะครับว่าศาลปกครองคือหน่วยงานเดียวเท่านั้นนะครับที่จะ มีอำนาจในการระงับยับยั้งคำสั่งบชน.ในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นคำสั่งที่เราเชื่อเหลือเกินว่าเป็นคำสั่งโดยมิชอบนะครับคำสั่งบชน.ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะระงับยับยั้งได้โดยศาลปกครองเท่านั้นนะครับซึ่งเรามีการเตรียมสำนวนแล้วก็เตรียมข้อมูลไว้ครบถ้วนและเรียบร้อยนะครับเราฟ้องใครบ้างในครั้งนี้นะครับสิ่งที่เราเตรียมฟ้องไว้เนี่ยนะครับก็คือ1นะครับก็คือบชน.นะครับผู้ที่เซ็นลงนามในคำสั่งฉบับนั้นนั่นเองนะครับ2หน่วยงานกรุงเทพมหานคร3กรมทางหลวงนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักๆนะครับที่มีหน้าที่หลักเลยที่จะต้องอำนวยความสะดวกประชาชนไม่ใช่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากคำสั่งที่ไม่ได้ศึกษามาอย่างดีแล้วบอกบิดเบือนความจริงแจ้งว่ารถจักรยานยนต์คือปัญหาหลักสาเหตุหลักของการจราจรที่ติดขัดซึ่งจะบอกให้นะครับท่าน เรามีจำนวน 3.3 ล้านคันในกรุงเทพมหานครที่เป็นจดทะเบียนสะสม นะครับ จักรยานยนต์ 3.3 ล้านคันคือประชาชนกลุ่มหลักนะครับที่ทางท่านไม่ได้เหลียวแลแล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจที่จะเยียวยาหรือจะช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกพวกเราเลยนะครับกลับหนำซ้ำเนี่ยออกคำสั่งโดยมิชอบไม่อนุญาตให้ลงอุโมงค์หรือขึ้นสะพานจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเป็นสาธารณประโยชน์ที่ได้มาจากภาษีประชาชนอย่างเราๆนะครับจักรยานยนต์เราก็จ่ายภาษีรถยนต์เราก็จ่ายภาษีแต่ภาษีนั้นเราไม่สามารถใช้สาธารณประโยชน์นั้นได้ด้วยเหตุผลก็คือจักรยานยนต์อันตราย นะครับแล้วก็เป็นสาเหตุหลักของการจราจรที่ติดขัด นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะแก้กันจริงๆเนี่ยเราแก้กันที่ปลายเหตุทำไมเราไม่แก้กันที่ต้นเหตุเรื่องวินัยจราจรการแบ่งช่องจราจรให้ชัดเจนการสร้างการรับรู้ทั่วกันว่า บนสะพานหรือในอุโมงค์จะมีรถจักรยานยนต์วิ่งอยู่ด้วยผมเชื่อนะครับว่าถ้าเราสร้างการรับรู้ร่วมกันแล้วทำให้มันเป็นวินัยนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องโดยทุกๆหน่วยงานของภาครัฐเชื่อเหลือเกินว่าจะลดปัญหาการจราจรและลดอุบัติเหตุได้จริงนะครับแต่ท่านไม่คิดจะทำท่านคิดอย่างเดียวว่าสร้างออกคำสั่งมาเพื่อระงับยับยั้งนะครับแถม ปัญหาใหญ่เลยก็คือสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในฝั่งพระประแดง ที่ไม่สามารถที่จะข้ามใช้สะพานข้ามภูมิพลได้นั่นเอง นะครับถามหลักๆบางหลายคนถามว่าแล้วถ้าเราชนะหรือไม่ชนะจะเป็นยังไงข้อที่1ถ้าเราไม่ชนะนะครับถ้าเราไม่ชนะเราต้องกลับมาดูนะครับว่าสำนวนที่เราเตรียมข้อมูลที่เราเตรียมมันพร้อมไหมขาดตกอะไรนะครับซึ่ง มีในขั้นตอนของศาลเนี่ยนะครับก็จะมีการที่จะเราสามารถที่จะยื่นเพิ่มเติมยื่นอุทธรณ์ได้เรามีขั้นตอนต่อไปของเรานั่นเองนะครับเราไม่มีทางท้อนะครับ2ถ้าเราชนะคดีนี้นะครับ เราก็จะเดินหน้าต่อด้วยการรวบรวมรายชื่อ 20,000 รายชื่อด้วยกันนะครับในการรวบรวมรายชื่อที่จะไปแก้ไขพรบฉบับ 2522 ซึ่งเป็นพรบฉบับโบราณนะครับมีคำคำหนึ่งที่เป็นคำสำคัญนะครับที่ระบุไว้ชัดเจนว่ารถจักรยานยนต์ต้องวิ่งชิดขอบทางด้านซ้ายซึ่งเป็นปัญหาหลักของพวกเรานั่นเองนะครับแล้วก็ในข้อกฎหมายหลายๆข้อในพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่เราจะต้องมานั่งดูกันใหม่นั่นเองนะครับผมเป็น2ทางที่ถามว่าถ้าเราไปยื่นพรุ่งนี้ 8 โมงถึงเที่ยงแล้วเนี่ย เราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับถ้าท่านเป็นผู้เดือดร้อนจากคำสั่งฉบับนี้ถ้าท่านเป็นผู้ใช้รถจักรยานยนต์แล้วท่านคิดว่า ท่านและเราและผมนะครับไม่ต้องการให้คำสั่งฉบับนี้เนี่ยมีอำนาจโดยชอบธรรมแล้ว เขาจะเอากลับเข้าไปยัดเข้าไปในข้อกฎหมายหรือพระราชบัญญัติอีกในอนาคตอันจะมีผลทำให้รถจักรยานยนต์ทุกคันต้องวิ่งชิดขอบทางด้านซ้ายซึ่งนั่นจะเป็นปัญหาใหญ่แน่นอนสำหรับพวกเราผู้ใช้รถในอนาคตผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในอนาคตนั่นเองอย่าปล่อยให้ลูกหลานเราและตัวเราต้องลำบากในอนาคตเพราะคำสั่งโดยไม่ชอบของกลุ่มคนบางคนหน่วยงานบางหน่วยงานที่ไม่รู้จักใช้ วิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ไม่คิดจะช่วยเหลือประชาชนนะครับที่หาเช้ากินค่ำหรือประชาชนกลุ่มใหญ่ในกรุงเทพมหานครอย่างจริงจังและจริงใจนะครับก็พรุ่งนี้ 8:30 นถึงเที่ยงที่ศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะนะครับผมแล้วพบกันครับขอบคุณครับ